แก๊งเลือกเอาใจสายออฟฟิศนะวันนี้มากับสายหวานนะ คิตตี้คิดใจเป็นไงล่ะ นิสสันมาร์ชสีชมพูนะคะคันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง S ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน สี่พัน ส่วนลด หมื่นห้าพัน ฟรีดาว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 ฟรีโอนฟรีโอนฟรีจองฟรีจองฟรีจัดฟรีจัด <laughs> ไปดูตัวรถกันเลยคันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์ติดรถมาให้ด้วยเจ้าของเดิมใช้งานมาแบบทนุถนอมมากเบาะพับลงได้นะคะ ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ เอาคือเบาะได้อะ <laughs> นี่ เบาะแม่แรงยังอะไรอยู่ครบตูดเดิมท้ายเดิมแบบนี้นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กระจกเป็นมือหมุนนะคะ ระบบแมนนวลทั้งสองฝั่งเลย ทั้งผู้โดยสารและก็คนนั่งนะคะ มีหน้าจอให้ด้วยเกียร์ธรรมดา ระบบแอร์แมนนวลแอร์แบ็กนะคะสองลูกกุญแจธรรมดานะคะ อยากได้ก็ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่สโรฟินบ้านและเรื่องแน่นอนแก้ว